ขวัญความรักแฮปปี้เผยอีก ห้าถึงหก ปีถ้าไม่แต่งจะบวชแล้ว สวยสตรองของจริงเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวขวัญอุสามณีไวทยานนท์ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว ขวัญเป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องอีกทั้ง ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกมากมายเลยค่ะ บอกเลยว่าสวยและรวยมาก ล่าสุดขวัญมาร่วมงานเปิดตัวโมโนออริจินอล สองพันยี่สิบสาม ก็เลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อถึงเรื่องราวความรักของตัวเองที่ตอนนี้แฮปปี้มาก ตอนนี้งานดีแล้วเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง งานเราดีแต่พอความรักไม่สมหวังก็ผิดหวัง ถ้าความรักจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าขวัญก็ยังคงรออยู่ ขวัญก็อยากมีความรักที่มั่นคงเหมือนที่พ่อให้แม่แม่ให้พ่อ มั่นคงและบริสุทธิ์โดยที่ไร้เงื่อนไขไร้ข้อต่อรอง ถามว่าคนนี้มั่นคงกับเราหรือยังไม่มีอะไรมั่นคงหรอก ขนาดแต่งงานเปิดประตูไปเรายังไม่รู้เลยว่าเขาไปโทรหาใคร เหมือนในละครเลย เป็นคนเดิมที่คอยปรึกษาเรื่องธุรกิจ คนที่คอยปรึกษาเรื่องธุรกิจ ใช่ก็ปรึกษาบางอย่างเราก็บ่นเนอะ ทำธุรกิจก็มีปัญหางี้แหละ ถามว่าเขาคือทายาทโรงแรมไหม เพื่อนขวัญเป็นเจ้าของโรงแรมนะ ไปเที่ยวได้อยู่พัทยา หก ปีไม่แต่งจะบวช ถ้าได้บวชจะฉลอง ห้าคืนสี่วัน รอได้เพราะว่าอีก หก ปีถ้าหนูไม่แต่งงานก็ไปบวชเลย ฮ่าฮ่า พูดจริงๆ ถ้า ห้าถึงหก ปีขวัญไม่แต่งงานก็ต้องไปงานบวชหนูเลยค่ะ ก็ไม่ต้องแต่งแล้วไหม
คือขวัญไม่รู้ว่าอะไรชัวร์ไม่ชัวร์แต่เอาแค่ว่าตอนนี้อยู่กันมีความสุข ซื่อสัตย์กันพอ แต่ถ้าถึงเวลาเราจะไม่กดดันเขาเพราะเราเป็นผู้หญิง เราจะรู้ว่าช่วงเวลาไหนมันเหมาะสมสำหรับตัวเอง ถ้าถึงเวลานั้นหนูจะบอกพี่ๆทุกคนเอง เราจะฉลองกัน ห้าคืนสี่วัน ต้องพาดหัวว่าไง แฮปปี้ทั้งเรื่องงานและหัวใจแล้วกันค่ะ สรุปนะคะว่าชีวิตของขวัญในตอนนี้นั้นแฮปปี้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักเลย แต่ถ้าอีก ห้าถึงหก ปียังไม่แต่งงานเธอก็จะบวชแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ